สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้ มาไม่ทันครับ ช็อตเด็ดครับ รถแบคโฮป๋าแหนบ ซูมิโตโม SH 130 ครับ ติดหล่มครับ มาถึงเขาดึงขึ้นก่อนแล้ว โอ้ย พลาดนิดเดียวครับ โกเบโก้ HK 200 ครับ มาทำการกู้ภัยขึ้น นี่กำลังลากกันเลย ดึงกันขึ้นแล้ว ข้างล่างครับ มีอยู่หลายช่องเลยครับ เสี่ยนุย เสี่ยนุยวัยรุ่นบุรีรัมย์ ช่องบองดำ แล้วก็ช่องอะไรอีกบ้างเอ่ย โอ้ เยอะแยะเลย นี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศเยอะแยะมากมาย ปลอดภัยครับ ไม่มีอะไรเสียหาย เดี๋ยวเราค่อยไปตามดูคลิปนะครับ ในช่องของเสี่ยนุยวัยรุ่นบุรีรัมย์ แล้วก็บองดำ รถดำ รถดำซิ่ง รถดำอินดี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังเก็บข้าวเก็บของครับ เก็บข้าวเก็บของแล้ว ฝั่งโกเบโก้ครับ กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์แล้ว ไปดูการขึ้นเทรลเลอร์ก่อน นี่ครับ กำลังขึ้นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์ล็อกกี้ สีขาวครับ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ภารกิจจบสิ้นครับ มาไม่ทันมาช้าไปกิ๊กหนึ่ง แต่ว่ามาถึงนี่เห็นช็อตที่เขากำลังดึงพอดีนะครับ แต่ว่าหยิบมือถือขึ้นมาบันทึกภาพไม่ทันครับ จบไปก่อน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ